ກໍມາເກັບມັນຄືເກົ່າທຸກຄົນ. มีหลาย ลอก มือหาลูกเถอะแม่ ลอก มือหาลูกเถอะแม่ เอามันขึ้นรถ บิว อยู่ไฮ่อยู่สวนทุกคน อยู่ไฮ่อยู่สวน ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็ลำบากเลยจักหน่อย ฮ้อน มื้อนี้ก็มาเก็บมันคือเก่าทุกคน เก็บมันขึ้นรถคือเก่ามื้อนี้ พ่อแม่พี่น้อง ขึ้นไปตัดมันก่อนมัน หลังจากเก็บขึ้นแล้วก็สิขึ้นไปตัด สิได้มาตัดมันอยู่พี้แล้วเด้บัดนี้ อยู่ทางเทิงก็อีแม่ตัดมัน เห็นบ่ทุกคน พู้นนะ อยู่เทิงพู้น อยู่ไฮ่อยู่สวนทุกคนเลย มาตัดมันซ่อยเด้อ ผู้ใดว่างๆ ก็ ฮ้อนทุกคน เหงื่อแตก มันที่เฮาเก็บขึ้นมาเนาะ นี่เนาะ เฮาสิมาตัดเลยเนาะ มันนี่เนาะ บ่มีบ่อนตั้งกล้องบัดนี้ทุกคน จักสิแม่นตั้งอยู่ไส กล้องนี่ก็เอา ขาตั้งกล้องก็บ่มีทุกคน อาศัยแต่ง้อยตามป่าพุ่มไม้นี่แหละ บางทีก็ง้อยอยู่ดีๆ ก็โทรศัพท์ตกเป๊กทุกคน ນ້ອງສາວຫາກໍມາຕອນນີ້. ເອົາສະມາອີກເລີຍ ແລ້ວຊິກໍເມືອທ່ຽງ. ມາແລ້ວສະບຶດໜຶ່ງສະລະເມືອ ສະຮ້ອນ ສະຢູ່ບໍ່ໄດ້. ໝານ້ອຍທຸກຄົນ ໝານ້ອຍໆ ເປັນຕາແພງຫັ້ນລະ. ເກັບໃສ່ປະເບິ່ງທຸກຄົນ. ໜໍ່ສານທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກເຮົາຕັດມັນນີ້ກໍເຫັນໜໍ່ສານຢູ່ນີ້ນະ ເຮົາຊິຕັດໜໍ່ສານໄປແກງກິນພ້ອມທຸກຄົນ. ໜໍ່ສານເດີ ນີ້ເກີດຈາກທຳມະຊາດເນາະ. ນີ້ໜໍ່ສານທຸກຄົນ ໜໍ່ສານເດີ ອັນນີ້ເດີ ອັນນີ້ຄືໜໍ່ສານ ເອົາໄປແກງໄປອ່ອມທຸກຄົນ ໄປເອາະ ໄປເອາະຫຼາມກໍໄດ້ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ໜໍ່ສານເນາະ. ຕັດແບບນີ້ທຸກຄົນເລີຍ. ແບບນີ້ ມີຫຼາຍຢູ່ທຸກຄົນແຖວນີ້ກະ ທຸກຄົນ ທຸກຄົນ ເອົາໄປແກງ ໄປເອາະ ໄປອ່ອມກິນແຊບ ໜໍ່ໂຕນີ້ນະ ຂົມອຳລຳເດີທຸກຄົນເດີ ໜໍ່ສານນີ້ເດີ. ເອົາໄປແກງ ມັນຈະຂົມໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ຂົມແຊບໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຂົມອຳລຳນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ເຂົາເອີ້ນ ແຊບເດີໜໍ່ສານ. ໄຕເມື່ອຍກະຕິບນ້ອຍຊິເອົາໄປເຮັດກິນນີ້ແຫຼະ ໄຕເມື່ອຍກະຕິບນ້ອຍກໍເອົາໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວທຸກຄົນ ໜໍ່ສານ. ມາເອົາສົ້ມທຸກຄົນ ໃບອັນນີ້ທຸກຄົນ ເປັນກິນເດີ ເປັນສົ້ມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຂົາເອີ້ນໃບສົ້ມຫຸ້ນ ຄົນແຖວນີ້ ໄຕເມື່ອຍກະຕິບນ້ອຍເອີ້ນ ກໍເອີ້ນໃບສົ້ມຫຸ້ນເດ້. ໃບອັນນີ້ກິນໄດ້ເດີທຸກຄົນ ປ່ຽວໆ ເອົາໄປກິນສົ້ມໄດ້. ໄຕເມື່ອຍກະຕິບນ້ອຍຊິເອົາໄປກິນສົ້ມ. ມື້ນີ້ເອົາມະມ່ວງມານຳທຸກຄົນ ແລ້ວກໍເອົາໃບອັນນີ້ໄປນຳ ໄປກິນສົ້ມ. ໂອ້ ໃບອ່ອນມັນຢູ່ສູງທຸກຄົນ.
สิเล็ดเอาใบมันนี่ กินส้ม ใบอ่อนใบแก่กินได้หมด แต่ว่าใบแก่มันบ่ส้มเนาะทุกคนเนาะ บ่ส้มแฮงเนาะ เฮาต้องเอาใบอ่อนมันจึงส้มแฮง ทุกคน เอาไปกินส้ม เอาไปกินเมี่ยงทุกคน กินเมี่ยงกินส้ม เพราะว่าใบตัวนี้มันส้ม มันเปรี้ยว กำลังตำแจ่วกินส้มทุกคน ส่วนแจ่วเฮาก็มีหมากเผ็ด มีน้ำตาล มีกระเทียม มีเกลือ มีแป้งนัวเนาะทุกคนเนาะ มีแป้งนัว แป้งโนเนาะ ชูรสเนาะทุกคนเนาะ ไต๋เมื่อยกระติ๊บน้อยเอามะม่วงมา แล้วก็เอาใบส้มมา ยำมะม่วง แซ่บๆ มื้อนี้ มาเด้อ กินส้มเด้อทุกคน ยำมะม่วงกินส้ม <coughs> ขาดปลาร้าทุกคน กินส้ม กินส้ม จิ๊นหมูกำลังสิปิ้งเนาะ อันนี้เนาะ แกงหน่อสานแล้วกับปิ้งจิ๊นหมู ปิ้งซี้นหมู มีละเซอร์บ่
เพื่อนัวเลย พาเธอ
มีอันเดียวเด้อ ไส้กรอกนำ
อันนึง
เจาะเอานำ เจาะเอานำ ปลาดิดเอาไหม
ปลาโถสบายเลยนะ เม็ดอันมาปะมันนี่เนาะ ตากแดดนำ
ถิ่มซะบ่ บ่ไปจีบ่ เหม็น บ่ทันเหม็นได้ทุกคนนะ ยังสดๆ เลยนี่
ซื้อมาเมื่อวาน
แกงหน่อไม้แซ่บๆ มื้อนี้ พร้อมกับปิ้งหมูทุกคน ปิ้งซี้นหมู นี่เป็นตากินเนาะทุกคน มีหน่อสาน มีหน่อไม้ มียอดสะอ้อย ยอดอ้อยลิงเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ฮ้อนหลายทุกคน แดดแท้แดดว่า ฝนบ่ตกเลยทุกคนเอ้ย หลายเดือนผ่านมาละ ฝนบ่ตกเลย 2-3 เดือนละฝนบ่ตกทุกคน มันก็บ่ขึ้นเลย แดดฮ้อน นี่ก็คือกับดักเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไต๋เมื่อยกระติ๊บน้อยสิลองให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ยกตัวอย่างอันนี้เป็นหนูเนาะทุกคนเนาะ หนูแล่นเข้ามาเนาะ ยกตัวอย่างหนูเนาะ อันนี้เนาะ เข้ามานี่ ไต่เข้ามาเนาะทุกคนเนาะ ตบ นั่น ตายเลยทุกคน มีหนูเข้านี่ เรียบร้อยเลย คันมีหนูมีนกเข้าไป วิธีห้างเนาะทุกคนเนาะ ก็เอาไม้ตัวนี้ สอดใส่ตัวนี้ แล้วก็ดึง โอ้ย ขาดเลยทุกคน อย่าเถาะ
ตุ่มกับไก่กันเนาะ อยู่คลองเหล็ก ตากแดดมองๆ อยู่หั่นเนาะ มันเลยปล่อยเนาะ แลดแฮงๆ
อาหารมื้อนี้ทุกคน มีแกงหน่อซาน ใส่หน่อไม้ ใส่ผักคะ
อาหารบ้านป่า
อาหารบ้านป่า <laughs> นี่
เป็นถ้วยหรือเป็นบอกอะ
โอ้ย ตาแซ่บทุกคน นี่ก็เป็นซี้นหมู จิ้นหมูทุกคน นี่ก็
หน่อข่า หน่อซาน
เป็นส้ม ส้มหมู มามามาทุกคน กินข้าวนำเด้อ แซ่บๆ นำกันเนาะ คนเนาะ นอนสบายอันนี้